สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว จากข้อมูลที่แลกเปลี่ยนกับจักรพรรดิเวลกินจึงสามารถสรุปสถานการณ์ได้คร่าวๆ ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป โลกนี้จะไม่อาจฟื้นคืนได้อีก และคงต้องตกอยู่ในกำมือของผู้รุกราน ผู้นำของแต่ละประเทศเองก็รู้ถึงความจริงนั้น แต่การปล่อยให้มวลชน ปล่อยให้กองทัพทำตามอำเภอใจ ตามเจตนารมณ์ในระดับที่ถึงขั้นเตลิดกันหมดแล้ว คือสถานการณ์ในปัจจุบัน แล้วนี่การเคลื่อนไหวของศัตรูเป็นยังไงบ้าง เกี่ยวกับกองเรือร่วมของศัตรูที่ทำลายกองทัพเรือจักรวรรดิที่คนโดสังกัด การเคลื่อนไหวหลังจากนั้นไม่แน่ชัด ทั้งที่ยังมีเรือของจักรพรรดิเหลืออยู่อีก แต่ก็ขาดการติดต่อกันโดยสมบูรณ์ อันที่จริงควรยอมแพ้ตั้งแต่ตอนที่เดาว่าจะแพ้แล้ว ทั้งที่ข้อมูลควรส่งไปถึงประเทศแม่ แต่กลับไม่มีจากที่พวกเราลงความเห็นกัน นั่นคือคาดการณ์ว่าน่าจะถูกอสูรภูตจับตัวได้ครับ เพราะศัตรูไม่อยู่ในกรอบของมนุษย์ จึงเป็นไปได้ที่จะไม่ยอมรับการยอมแพ้ คาใจกับคำพูดของคนโดด้วย ฟังจากที่บอกว่าเข้ายึดครอง แสดงว่าอสูรภูตน่าจะมีความสามารถในการเข้าสิงคน ถ้าอย่างนั้นคนที่เหลืออยู่คงหมดหวังแล้ว มีคนที่ทำหน้าที่เอาข้อมูลกลับมาได้สำเร็จ ทั้งอย่างนั้นกลับไม่มีการติดต่ออะไรเลย ถ้าทุกคนโดนอสูรภูตเข้าสิงกันหมดแล้ว ก็จะอธิบายเรื่องนี้ได้ ก็อยู่ในที่ไร้ทางหนีอย่างมหาสมุทรทางใต้นี้ครับ แต่ละประเทศทำการตรวจสอบกองเรือของตนกันแล้ว แต่ก็ไม่เห็นมีปฏิกิริยาอะไร ตรงนี้ไม่มีเหตุผลที่ต้องโกหก กำลังรบของเราคงถูกชิงไปแล้วไม่ผิดแน่ แม้จะเป็นแค่หนึ่งในความเป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริง สถานการณ์ก็เลวร้ายขั้นสุด กระทั่งสุดยอดนักดาบของมนุษยชาติ ก็ยังเทียบผู้นำของศัตรูไม่ได้ ยิ่งกว่านั้น เหล่าทหารระดับหัวกะทิยังอาจกลายเป็นเชลยของอสูรภูตฝ่ายศัตรูได้อีก ซ้ำร้าย อย่าว่าแต่คาดหวังกับการโจมตีหลังจากนี้เลย จากที่คิดจะเล่นเขาอาจเป็นฝ่ายโดนเล่นเสียเองสูงกว่าด้วย อับจนหนทาง ดังนั้นพวกเกนเซถึงได้ทุ่มเทกับการปกป้องจักรพรรดิทำได้แค่ถ่วงเวลาสินะ แน่นอนว่าคงเข้าใจกันดีใช่ไหม แน่นอน สถานการณ์ในตอนนี้ทำได้อย่างเดียว ส่งคนที่เชื่อใจได้ออกไป ควานหาความเคลื่อนไหวของศัตรู ยิ่งกว่านั้นต้องรวมกำลังรบขั้นสุดยอดจากทั่วโลก เพื่อกำจัดผู้นำของศัตรูเป็นแผนที่มีโอกาสสำเร็จต่ำ แต่ก็มีแค่วิธีเดียวครับ คุณคนโดเอง ถ้าอีกฝ่ายมีคนเดียว ต้องจัดการได้แน่ๆครับ แต่เพราะมีระดับเหนือกว่ามังกรปีศาจตั้ง2คน เลยหนีไม่ได้ด้วยซ้ำ ดังนั้น ถ้าอาจารย์อารากิ ผม แล้วก็คุณอามาริ กับเหล่าผู้กล้าทั่วโลกร่วมมือกัน ก็อาจจะเอาชนะหัวหน้าของอสูรภูตได้ครับ อามาริ มาซาฮิโกะ เป็นศิษย์พี่ของมินาโมโตะที่ชิงตำแหน่งกับคนโด นำซ้ำผู้ชายคนนี้ไม่เพียงแค่ศาสตร์แห่งดาบ ยังเก่งวิชาอาคมด้วย ถนัดในด้านการสืบข่าว ตอนนี้ก็กำลังปฏิบัติภารกิจลับอยู่ ยิ่งกว่านั้นที่ญี่ปุ่นแห่งนี้ยังมีคนเก่งคนอื่นหลบซ่อนอยู่อีก จักรพรรดิโอฮารุไม่ได้พูดออกมาก็จริง แต่ผู้อารักขาจักรพรรดิยังมีคนอื่นนอกจากเกนเซ นอกจากนี้แต่ละประเทศก็มีผู้กล้าของตนเอง ไม่เพียงคนที่เผยตัวอยู่ในสังคมเบื้องหน้า กระทั่งในโลกเบื้องหลัง ยังมีกลุ่มคนที่ระดับความลี้ลับเหนือกว่ามังกรปีศาจที่ขึ้นชื่อเลยก็มีนักบวชมารปูชิเนลล่าจากทางเหนือที่เอ่ยถึงไปเมื่อครู่ หรือมาศักดิ์สิทธิ์เจียนฮาวาของจีน แค่เรื่องเล่าที่เลื่องลือมาถึงจักรวรรดิญี่ปุ่น ก็เป็นที่รู้กันว่าทั้งสองคนมีฝีมือไม่ธรรมดาแล้ว ต่อหน้าภัยระดับโลกเช่นนี้ มีแต่ต้องร่วมมือกับวีรชนเหล่านั้น ถ้าทำไม่ได้ก็มีแต่ต้องล่มสลาย แต่เรื่องสำคัญคือมันเป็นได้แค่เรื่องเพ้อฝันทำให้โอฮารุปวดใจ และปัญหาไม่ได้มีแค่นั้น ปัญหาคือผู้นำของศัตรูอาจไม่ได้มีแค่2คน แล้วก็ถึงจะไม่อยากคิด ถ้ายังมีเหนือไปกว่านั้นอีกก็ลำบากใช่ไหมถูกต้องเกนเซพยักหน้าให้ประเด็นที่เวลกินชี้ขึ้นมาอย่างถูกใจการเอาชนะสัตว์ประหลาดระดับมังกรปีศาจอันที่จริงต้องใช้นักรบที่เหนือกว่าระดับเดียวกันจำนวนเท่าตัวแต่ว่าในสถานการณ์ที่ไม่รู้กระทั่งจำนวนศัตรูย่อมไม่อาจรวบรวมวีรชนจากทั่วโลกมาได้เพราะการคุ้มกันคนสำคัญของประเทศตนต้องมาก่อนดังเช่นจักรวรรดิญี่ปุ่นมีปัญหาสูงเป็นภูเขาถ้าล่ออสูรภูตระดับมังกรปีศาจออกมาทีละตัวได้ย่อมดีที่สุดแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องรับมือด้วยจำนวนที่เพียงพอต่อการเอาชนะในกรณีที่ศัตรูมีจำนวนเหนือกว่าขึ้นมาถึงตอนนั้นต้องแพ้อย่างแน่นอนแต่ในตอนนี้สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนเวลกินได้ยื่นข้อเสนอช่วยเหลือแก่เกนเซที่กำลังกุ้มใจอยู่นั่นเอง มีแต่ปัญหานะเอาสิข้าจะช่วยเองก่อนอื่นขอดูฝีมือของพวกเจ้าหน่อยหาจู่ๆพูดอะไรถ้าไม่รู้จักศัตรูก็วางแผนไม่ได้ไม่ใช่หรอและเพื่อการนั้นก็เลยอยากรู้ความแข็งแกร่งของอสูรพูดอะไรนั่นน่ะสิท่านพูดอะไรอยู่เรื่องง่ายๆเจ้าชื่อเกนเซสินะถ้าเจ้าเป็นอาจารย์ของคนโดก็ต้องมีฝีมือมากกว่าสิข้าเพิ่งจะมาที่โลกนี้เลยไม่รู้มาตรฐานความแข็งแกร่งดังนั้นเลยจะใช้เจ้าอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วฉันกับคนโดนั้นในแง่ของเลเวลแล้วฉันเหนือกว่าถ้าลับที่ยังไม่ได้เปิดเผยก็ยังมีอยู่ถ้าลับขั้นสูงสุดที่ถ่ายทอดให้ได้เฉพาะสายตระกูลหลักแต่ว่าศรัทธาของชายคนนั้นควรค่าแก่การสรรเสริญความยึดมั่นของเขาเหนือล้ำและยึดติดกับชัยชนะไม่ใช่เล่นๆหากสู้กันจริงๆจะแพ้หรือชนะคงขึ้นอยู่กับดวงณเวลานั้นมากกว่าสรุปคือฝีมือพอๆกันนั่นเองความแตกต่างเล็กน้อยพวกนั้นสำหรับเวลกินแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะใช้เป็นมาตรฐานได้พอตัวจึงเริ่มทดสอบกันทันทีสถานที่เปลี่ยนมาเป็นลานฝึกเกนเซให้มินาโมโตะหลบไปเพราะแสดงท่าลับสูงสุดให้เห็นไม่ได้ดังนั้นที่แห่งนี้จึงมีเพียงจักรพรรดิเป็นกรรมการเวลกินออกไปยืนเฉยๆมองเกนเซโดยไม่พกอาวุธใดๆเกนเซที่แต่ดาบคู่ใจแสดงความลังเลชุดผ้าไหมพันกายไม่ได้ขัดขวางการเคลื่อนไหวก็จริงแต่ใครมาเห็นก็ต้องบอกว่าไม่เหมาะแก่การต่อสู้อีกทั้งยังไม่น่าใช้ป้องกันอะไรได้ด้วยถ้าเกนเซลุยแบบเอาจริงก็หมายความว่าจะเล่นถึงตายไม่คิดว่าจะเอาชนะเวลกินได้แต่อาจสร้างบาดแผลให้ก็ได้เกนเซตัดสินใจและถามเวลกินขอถามสักข้ออาจจะเป็นคำถามที่เสียมารยาทแต่ใช้ดาบจริงจะดีหรอถ้าลับสูงสุดของสำนักเราต่อให้เป็นท่านก็ไม่น่าปลอดภัยเวลกินเองก็เข้าใจว่าที่ถามเพราะเป็นห่วงตนจะเมินไปเสียก็ได้แต่ไหนๆแล้วก็ว่าจะทำให้เกนเซวางใจเพราะคิดว่าการทำแบบนั้นน่าจะลงมือได้เต็มที่กว่าดีใจจังนะแต่วางใจเถอะอาวุธนั่นของเจ้าเรียกว่าอุจิตากานะใช่ไหมดูค่อนข้างเก่าและเนื้อดีแต่น่าเสียดายที่ใช้กับข้าไม่ได้หรอกเพราะงั้นลุยเข้ามาให้เต็มที่โดยไม่ต้องเกรงใจได้เลยอันที่จริงดาบของเกนเซมีคุณสมบัติไม่ถึงระดับยูนิคด้วยซ้ำเพราะในโลกที่แก่นเวทเบาบางไม่มีปรากฏการวิวัฒนาการของดาบจากนั้นเกนเซก็ตอบรับคำท้าทายของเวลกินเขารวบรวมจิตต่อสู้ที่ทะยานสูงขึ้นฉับพลันแล้วใช้ท่าลับสุดยอดของสำนักอุโบรชินเมซากุระซ้อนลำแสงแปรบุปผาออกไปแต่น่าเศร้าที่บุปผาไม่ได้เบ่งบานเพราะท่าสุดยอดนั้นถูกหยุดไว้ได้ด้วยนิ้วชี้ของเวลกินแม้ตัวดาบจะกลายเป็นภาพมายาแต่ก็ไม่ได้แยกออกจากกันจริงๆต่อให้เป็นความเร็วระดับที่คนธรรมดายังไม่อยู่สำหรับเวลกินแล้วก็ยังถือว่าช้าเกินไป ถ้านี่คือเอาจริงก็พอแล้วล่ะ เอ๊ะ แพ้แล้ว แบบนี้แค่คำว่าความต่างชั้นของพลังยังอธิบายไม่พอ เหมือนฟ้ากับเหว ไม่สิ มากกว่านั้นอีก ช่องว่างระหว่างเวลกินกับเกนเซ กว้างจนไม่อาจข้ามได้ ผลลัพธ์ที่ได้นี้ทำให้กระจ่างในเรื่องนั้น และกับอาการใจสลายของเกนเซ เวลกินก็ได้ข้อมูลที่แม่นยำมาเสียที ลำแสงแปดบุปผาของเกนเซ เป็นท่าลับที่สืบทอดกันเฉพาะบ้านหลัก คนโดจึงไม่ได้รับการถ่ายทอดสำหรับโลกนี้ถือว่าสุดยอด และอานุภาพทรงพลังที่สุดไม่ผิดแน่ ดังนั้นจากระดับอานุภาพนี้ก็น่าจะเกินกว่าระดับมังกรปีศาจท่านเป็นเทพจริงๆหรอ คนที่สร้างโลกคือพี่ชายของข้าก็จริง แต่ไม่ใช่เทพหรอก งั้นหรอ แต่ในความเข้าใจของพวกเรา แบบนั้นเขาเรียกว่าเทพเจ้านะ แนวคิดเรื่องเทพเจ้าจะต่างกันไปตามเวลาและสถานที่ ข้าไม่สนใจหรอกว่าพวกเจ้าคิดยังไง แต่อยากให้จำไว้ว่ายังมีคนที่ทำลายข้าได้อยู่ก็พอ ที่เวลกินนึกถึงคือสลามจอมลอยชาย พอคิดว่าเคยแพ้เจ้านั่นก็หงุดหงิดขึ้นมา แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าให้สู้อีกทีก็ไม่ชนะ แต่ถึงอย่างนั้นก็เรียกริมุรุว่าเทพไม่ได้อยู่ดี สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรแบบนั้นอยู่สักหน่อย พูดแบบนี้จะถูกกว่าหรือเปล่านะ เวลกินคิดแบบนั้น ว่าตามตรงคิดไปก็ไม่ได้คำตอบ จึงเปลี่ยนความคิดทันที สิ่งสำคัญคือศัตรูในโลกนี้ เรื่องของอสูรผู้นั่นเอง ขอบคุณที่ป่ามือกัน ได้เรียนรู้ความอ่อนหัดและเล็กจ้อยของตัวเองแจ่มแจ้งเชียวละจะอาศัยประสบการณ์นี้พัฒนาขึ้นไปในภายหน้า เธอตอบรับเกนเซที่พูดแบบนั้นไปตามเรื่องตามราว และเวลกินก็ตั้งทฤษฎีขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เกนเซกับคนโดฝีมือสูสี แต่ความแข็งแกร่งที่ว่าถ้าเทียบกับคนโดสมัยที่ได้พบกันก็ด้อยกว่าอย่างมาก เมื่อมนุษย์จากโลกวัตถุข้ามโลก ส่วนใหญ่ถึงจะแก่ความตายด้วยแก่นเวทเข้มข้น แต่นานๆทีก็มีบางคนที่ร่างกายเปลี่ยนร่างสร้างใหม่ด้วยแก่นเวทเหล่านั้น และเกิดใหม่กลายเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งขึ้น ผู้คนเหล่านี้ที่บ้านเกิดของเวลกินจะเรียกว่าชาวต่างโลก นั่นสินะ ลืมไปเลย ที่โลกนี้มีแก่นเวทเบาบางนี่นา ดังนั้นถึงได้ใช้เวทมนต์ลำบาก เลเวลที่เสริมแกร่งร่างกายได้ก็น้อย ความแข็งแกร่งของร่างกายคงเดิมมาตั้งแต่กำเนิด การที่แสดงพลังได้ขนาดนี้ ต้องบอกว่าน่าตกใจกว่าด้วยซ้ำ เวลกินนึกถึงแรงปะทะที่ปลายนิ้ว แล้วตัดสินแบบนั้น ที่บ้านเกิดถือว่าแข็งแกร่งพอๆกับ rank A น่าประทับใจที่อาวุธระดับประมาณ rare กลับทำได้ขนาดนี้ พอเป็นแบบนี้แล้วก็คาดการณ์ความแข็งแกร่งของศัตรูได้ ระดับผู้สวรรค์คงประมาณ rank B ชั้นสูงไปถึง rank A ลบ ส่วนระดับมังกรปีศาจโดยสรุปแล้วเหนือกว่า rank A ละมั้ง ถ้าอย่างนั้นอสูรภูตก็น่าจะเป็นพวกแฟนทอมไม่ผิดแน่ เวลกินคิดเช่นนั้น แฟนทอมเป็นพวก Aggressor ประเภทสิ่งมีชีวิตกึ่งจิต ในโลกวัตถุถ้าไม่จุติกายเนื้อจะคงอยู่ได้เพียงเวลาสั้นๆ โดยเฉพาะโลกที่มีแก่นเวทน้อยแบบนี้ ถ้าไม่ได้สิ่งมนุษย์อัตราพลังงานน่าจะลดลงอย่างรุนแรง ดังนั้นถ้าใช้พลังที่แท้จริงออกมา ร่างมนุษย์ก็จะทนไม่ไหว อ่อนแอลงอยู่สินะ แหม ก็ที่โลกนี้ไม่มีแก่นเวทช่วยปกป้องนี่นา เกินใช้พลังมากๆ มีหวังแหลกสลายแน่ ถ้าคิดทำลายก็ว่าไปอย่าง แต่พอคิดจะยึดครอง เลยออมมือไว้ละมั้ง เพราะอย่างนั้นพลังของคนโดในตอนนี้ถึงสู้ไหว เวลกินคิด ถ้าแฟนทอมเอาจริง ประชาชนของโลกนี้ไม่มีทางชนะได้เลย เวลกินสรุปแบบนั้น และผุดยิ้มกับความโชคดีที่ตอนนี้ตนอยู่ที่นี่ เวลกินนั้นต่อให้ต้องรับมือกับผู้นำของแฟนทอมอย่างราชาอสูรภูตเฟลเดเวก็มั่นใจว่ายังพอทำอะไรได้ เดิมทีก็สามารถคิดได้ว่าเฟลเดเวไม่น่ามาร่วมการรุกรานครั้งนี้อยู่แล้ว คาดว่าความกังวลนั่นคงจะเสียเปล่า และอันที่จริงก็เป็นอย่างที่เวลกินคาดการไว้ ฝ่ายที่กำลังบุกโจมตีโลกนี้เป็นแค่หน่วยรบกองหน้าของทัพอสูรภูตใต้สังกัดของสามแม่ทัพภูตคอนูเท่านั้นอีกทั้งประตูภพมืดตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นในโลกนี้ยังมีขนาดเล็กกระทั่งตัวคอนูเองยังไม่สามารถเข้ามาได้ปัจจุบันกำลังอยู่ระหว่างขยายช่องทางกว่าจะยึดครองโลกได้คงต้องเลื่อนไปอีกหน่อยแม้จะมองไม่ออกถึงขนาดนั้นแต่ก็เพียงพอแล้วสำหรับเวลกินแม้จะดูเหมือนสงบจิตใจได้อยู่แต่อันที่จริงเกนเซกำลังจิตตกแน่อยู่แล้วกระบวนดาบที่มั่นใจว่าแกร่งที่สุดกลับแทบไม่มีผลใดๆต่อเวลกินเลยขนาดท่าลับยังไม่ได้ผลต่อให้เข้าใจดีว่าเป็นตัวตนที่อยู่คนละมิติแต่การยอมรับความรู้สึกนี้ก็ยากลำบากถึงอย่างนั้นเกนเซก็มีพลังใจที่ผ่านการขัดเกลามาแล้วจึงพยายามสงบใจเวลกินยิ้มให้เกนเซเจ้าจงภูมิใจเถอะในโลกนี้ที่แทบไม่มีแก่นเวทเลยคนที่แข็งแกร่งได้ขนาดนี้คงมีอยู่ไม่มากนักหรอกหากได้รับแก่นเวทเข้าไปพัฒนาร่างกายอย่าว่าแต่เซียนเลยอาจไปถึงระดับนักบุญได้ด้วยซ้ำตรงจุดนี้ก็น่าเสียดายนะเซียนดื้อสูงส่งเกินไปสำหรับฉันนะไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแต่มันก็ใช่เพื่อตอบแทนที่ยอมป่ามือด้วยจะให้รางวัลเจ้าแล้วกันช่วยรับไว้ได้ไหมรางวัลหรอครับ ถ้าเจ้าต้องการจะตีอุจิตากานะนั่นขึ้นใหม่ด้วยพลังของข้าให้เวลกินพูดแล้วยิ้มถ้าเป็นเธอสามารถสร้างอาวุธระดับก๊อตได้ด้วยรังสรรค์วัตถุในกรณีนี้ก็ว่าจะส่งแก่นเวทเข้าไปในดาบของเกนเซเพื่อให้วิวัฒนาการเรื่องแบบนั้นก็ยังทำได้อีกหรือเกนเซสับสนแต่ก็คิดใหม่ว่าเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วเกนเซยอมรับแล้วว่าผู้หญิงที่ชื่อเวลกินอยู่สูงลิ่วเกินกว่าความเข้าใจของเกนเซแม้นี่จะเป็นสมบัติที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษแต่เชื่อใจท่านเวลกินแล้วลองดูก็ไม่เลวละมั้งเกนเซตัดสินใจแล้วค่อมศีรษะให้เวลกินก่อนจะส่งดาบคู่ใจให้รบกวนด้วย เชื่อมือได้เลยเวลกินผงกศีรษะหนักแน่นแล้วรับดาบมาปกติสร้างดาบมังกรเขียวขึ้นมาแบบไม่คิดอะไรแต่คราวนี้มันต่างออกไปต้องสำรวจโครงสร้างของดาบอย่างรอบคอบปรับแต่งอย่างละเอียดอ่อนไปพางใจแก่นเวทของตนเข้าไปจากนั้นเวลาก็ผ่านไปราว3 นาทีด้วยทักษะของช่างตีดาบโบราณและการเสริมแกร่งด้วยแก่นเวทที่เวลกินควบคุมได้โดยสมบูรณ์เมื่อสองอย่างนี้ประสานกันดาบนั้นจึงเป็นประกายของตำนานเทพออกมาเสร็จแล้วอันที่จริงต้องใช้เวลาเสริมแกร่งอาวุธหลายร้อยถึงหลายพันปีแต่เวลกินกลับยกระดับดาบคู่ใจของเกนเซขึ้นไปสู่ระดับ god ได้ในเวลาสั้นๆนะนี่มันอาวุธสุดยอดระดับที่ไม่มีอยู่ในโลกนี้ไงล่ะแต่ว่าเจ้าในตอนนี้ไม่น่าใช้ได้เต็มที่หรอกนะถึงอย่างนั้นดาบจะมีความคิดของตนเองหากดาบให้การยอมรับก็น่าจะยืมพลังได้เล็กน้อยแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวเจ้าเองหรือลูกหลานของเจ้านะเวลกินยิ้มรอยยิ้มนั้นงดงามจนทำเอาหัวใจของเกนเซปั่นป่วนและก็ขอจบตอนที่367เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ